เอาคันบ่หาก็เอาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือเลขเพิ่นเข้า กับของปู่ไชยวานที่สถิติ ตามที่เพิ่นเฮ็ดมา คือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เข้า นะครับพี่น้องคันลุยก็บ่เกินงวดงวดสองมาก็ต่ำคือเก่าครับของปู่ไชยวานก็ถือว่าเป็นเลขแนวทาง ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้ส่อง ได้เบิ่งไว้ กับกระทางช่องเฮาก็ ก็หาให้ ส่ำนี้ล่ะครับหาให้ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ เออเบิ่งตัวคันได้แนวทางคันได้แล้ว กับจะลืม เบอร์โทร ปู่ไชยวาน ห้ามลืมเด็ดขาด โอ้ไม่ นี่เด้อเบอร์โทรเด้อ
ก็ต้องว่างว่างไว้ซ่องไปไกลๆเลย
อ่าส่งไปจังซี่อืม
อันทั้งตัวขึ้นไปไกลๆนั่น
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เออเออ
มันสิได้ขยายอีกเด้นี่เอาเอาเข้ามา นี่คือเบอร์โทรของปู่ไชยวาน พี่น้องได้โชคได้ อ่า เงินได้ทองแล้วก็จะลืม นี่เบอร์โทรปู่เด้อ หาขี้หินมาใส่ทางเขาเพิ่น <laughs> เออเรียกว่าโทรมาถามปู่เฮาได้
เดินทาง
ทางนี้จืดแล้วเด้อนี่ติ
ครับ อ่าโทรมาถามปู่โลดเด้อ ปู่เอ้ยจังซั่นจังซี่สิจังใดก็สร้างบ่ว่ากันหรือว่าสิเอาทางช่องเฮา เป็นตัวผ่าน ครับหรือว่าสิเป็นทางช่องเฮาเป็นตัวผ่านสำหรับหมายเลขบัญชีอีหยังก็สร้าง กับติดต่อทางช่องเฮาได้ครับพี่น้องเด้อเบอร์โทรก็อยู่ช่องนั่นล่ะ อ่าจังของพรพารวยนี่เพิ่น เอฟ ซี หลาย ครับกดเข้าปั๊บ เทื่อละพันกว่าเข้าปั๊บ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  ครับก็ ให้พี่น้องเบิ่งกันนำเอาบ้านเฮาเก่าซี่หอยดากนี่เด้อพี่น้องเด้อหอยดากพรพารวย
น้องใหม่ติ
น้องใหม่ในวงการ ครับจังไดก็อย่าอย่าให้หลุยให้พลาด เอ่อ ให้พี่ให้น้องได้สนับสนุนช่องใหม่นำครับเพื่อ อ่า เพื่อเปลี่ยนกำลังใจ กับกำลังใจสิไปหาตัวดีๆตัวแนวทางให้พี่น้องนี่ล่ะ ครับ อ่าคันเห็น ท่านผู้ชมเขามาชมเทื่อละพันเทื่อละร้อยละพัน ก็มีกำลังใจครับทั้งสองมีกำลังใจดีใจดีใจตัว อ่าขอพี่ขอน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ ครับก็สิเป็น อ่าเป็นบุญอยู่ดอกพี่น้องเนาะ ครับสำหรับเบอร์โทรปู่ไชยวานเพิ่นก็ อยู่หั่นล่ะเลขปู่บอกอีกแน่บอกตรงบอกบอกเบอร์โทรอีกแน่
ศูนย์หกสาม ศูนย์สามศูนย์หกแปดสองสี่
อ่านี่แหละครับเบอร์โทรของปู่ไชยวาน กับให้พี่น้องได้จำไว้เนาะ เอาบัดนี้ เฮาสิบ่กวนปู่ดอกบัดนี้เนาะ อ่าก็สมมาพระควรคลิปได้ตามเอาใส่ล่ะ
แปดหนึ่ง
มันบ่ทันได้ฮอดตัวนี้
เอา ปูนิมิตดีบ่ค่ะเมื่อคืนนี่นิมิตดีบ่ค่ะแต่เฮ็ด
จ้ะ
สูตรออกมาแล้ว
ดีอยู่
อันนี้เป็นเลขนิมิตหรือเป็นเลขสูตรปู
เลข สูตรคำนวณนั่น
สูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะ
เลข
จ้ะ
อืม
ค่ะ
คันซื้อคันซื้อกันพลาดนี่คือรูดหกหล่น
ค่ะบัด รูดหกเล่นบ่
อืม
คันรูดหกนี่บ่มีพลาดล่าง
ค่ะกัน
อืม
บ่ไปบน
ไม่คืออยู่แล้วอันนี้เนาะ
หกของ
อืมพี่น้องลางเด้อรูดโลดหกเด้อ
หกนี่หกนี่บ่มีผ่านเนาะ
อ่า
นี่
คือ
วานร่วมผ่านแล้ว
เอ่อคันสมมุติว่ามันสิได้อยู่เฮาก็จะไปคิดยากคิดยาก
ซื้อหลายถือดีกว่าซื้อน้อยผิดเด้
นั่นแหล้วอ่า
อืม
<laughs>
ของปู่ไชยวานเด้อพี่น้องนี่หกนี่
ซื้อหลายตัวถือดีกว่าซื้อน้อยตัวผิด
คันหกวิ่งก็วิ่งแต่หกศูนย์ฮอดหกเก้า
เออ
อืม
มันก็ได้โลดแต่ว่าก็ต้องมีถอยหลังอีกบ่แม่นถอยดอกปีน
อืม
ปีนมาใส่ตัวกลับก็คือปีนจากศูนย์หกฮอดศูนย์เก้าโอ้ศูนย์หกฮอดหกเก้าคือเก่าหั่นล่ะ
แต่ว่า
อันนี้
หกนี่สิอยู่หลักหน่วยมันหลักสิบ
หลักสิบ
หลักสิบ
หกอยู่หลักสิบ
ค่ะถ้ารูดหกอยู่หลักสิบนี่คือบ่ผ่านนั่นบ่อาจารย์
วางสั่นล่ะ
วางซั่นเนาะค่ะเนาะ
อืมเอาว่าซั่นก็มันก็เข้าทนตัวอันอยู่เฮียนหั่น
อืม
ตัว
<laughs>
<laughs>
สำหรับตัวบนนี่คันเลขสิออกเป่านี่คือสิออกสี่สี่เก้า
อืมถ้าเป็นเป่าอืม
สี่สี่เก้า ถ้าเป็นเป่าเนาะค่ะเนาะ
ถ้ามันเป่ามันสิเป่าหน้า
อืม
อ๋อเป่าเป่าเป่าสิบกับร้อย
อืมเก้าสี่ร้อย
อ๋อ หลักร้อยหลักสิบ
อันนี้บ่ได้เขียนลงไว้
อืม
อืมอ่าจังซั่นล่ะครับตัวเลขแนวทาง <coughs> ชัดเจนเลยครับอันนี้ชัดเจนนะพี่น้องเด้อ
แต่
ชัดเจน
แต่แถวนี้มันบ่มันบ่ออกใส่กันนี่แถวเทิงนี่
อืมสิบ่
แถวแถวใต้นี่ก็บ่ออกใส่กัน
อืมคือคือบ่
อืม
คือ
ไปปนกันได้
เออคือทางใต้สิออกใส่ทางเทิงอย่างเดียว
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่คือบ่มี
อืม
เออ
อืมทางหลังนี่ทางใต้นี่สองสามสามสี่สองสี่บ่มี
ถ้ามันออก เออมันสิออกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า
อืม
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะ
นั่นมันสิเอาเทิงเอาล่างใส่กันเด้
อืม
เออ
ครับพี่น้องเด้อ
อืมอืม
ให้จะไปอั่นเอาตามว่าซื้อสองสามแน่ซื้อสามสี่แน่หวยบ่จะพอรับผลบ่แล้ว <laughs> รับลอตเตอรี่
มั่วมั่วมันให้มั่วหมดอยู่ในนี่
บ่ให้มั่ว
เออบ่ให้เหมาะ
ให้มั่วทั้งใต้ใส่ทั้งเทิงเท่านั้น
ให้เอาแถวใต้ใส่แถวเทิงเด้อพี่น้องบ่เอาชัดๆนะชัดๆครับนี่เด้อแถวใต้ใส่แถวเทิงเอาอีก
โอ้
อืม
นี่เด้อพี่น้องแถวเทิงมีเจ็ดมีแปดมีเก้า แถวล่างกับสองสามสี่แถวเทิงเจ็ดแปดเก้า ให้เอาบน แถวบนมาใส่แถวล่างอย่าเอาแถวล่างใส่กันอย่าเอาแถวเทิงใส่กัน ให้เอาแถวเทิงมาใส่แถวล่างแถวล่างใส่แถวเทิงนี่แหละ เอากันมักก็จัดไปพี่น้องบ่มักก็ผ่าน กับบ่ได้ว่ากันตัวนี้คือเป็นแนวทางเลขแนวทาง ก็เป็นเลขแนวทางของปู่ไชยวานครับ อ่าเดี๋ยวทางช่องเขาก็สิเข้ามาติดตามเรื่อยๆนั่นละ คือโยนี่จอนจอกันแล้วบ่ได้อยู่ไกลกันแล้ว <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พายุมันเข้าจะเข้ายากแน่
เออนั่นแล้วเออจะเข้ามายาก คือปู่ไชยวานก็บ่อยู่ไกลดอกแต่ว่ามาหายากยาก เพราะว่าย่างเข้ามานี่กันกันผู้บ่ชำนาญทางนี่มันตกห้วย <laughs> พี่น้องว่ามื้อ กันพี่น้องมาจะเอารถมาเด้อจะบังอาจเด้อพี่น้องเด้อห้ามเอารถเข้ามาเด็ดขาด อ่าย่างมาก็ประมาณร้อยกว่าเมตรบ่ไกลดอกหม้องจอดรถย่างเข้ามา กับร้อยกว่าเมตรเท่านั้นล่ะ
ถ้ามันแดดจักสี่มื้อห้ามื้อนี่มันก็ได้
อ่าคัน กับคันแดดต่อกันหามื้ออาทิตย์หนึงจังซี่ รถแล่นเข้ามารถแฮงแน่นดีทางบาดนี้ แต่ว่าเขาโค้งให้ระวังอย่าไปโค้งแฮงนั่นล่ะ คันโค้งแฮงแล้วรถเครนก็เข้ามายกบ่ได้ มันบ่มีหม้องเข้ามายก <laughs> เอาเนาะ
ตามนี้ล่ะอ่าโชคดีโชคดี
เฮาก็สิเอาตามของปู่นี่ล่ะอ่า
โชคดีสุผู้สุคน
อ่าเดี๋ยวลาปู่ไปครับอ่าสาธุครับให้ได้สุขคน
สาธุค่ะ
อ่าก็ขอฝากทั้ง
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะตัวเลขทะเบียนรถปู่ไชยวานนี่ก็โตอันตรายเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณานำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ซึ่งแอดว่าสิกายแล้วล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นเลขที่งามค่ะซึ่งห้าหก ห้าหกห้าห้าเจ็ดห้าแปดนี่นะคะเนาะซึ่งเป็นเลขทาง กุมารไห้เนาะค่ะเนาะซึ่ง มันสิเป็นเลขที่ไปตรง ซื้อขึ้นซื้อลงได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อพี่น้องปองไปค่ะแอดว่าเห็นว่า พอดีสิย่างกายแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเป็นเลขที่งามมากๆเนาะค่ะก็เลยบ่พลาดที่สิมาส่อง ให้พี่น้องป้องไปไว้เบิ่งเนาะค่ะไว้พิจารณาเนาะค่ะเนาะ ค่ะซึ่งทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้าพี่น้อง ท่านใดมักก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ลุ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องป้องไปท่านใดบ่มักก็ถือว่าผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะอันนี้ก็สิ ไปตรงกับความฝันพี่น้องปองไปท่านใดก็ลองเอาไปพิจารณาหยิบจับเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็บรรยากาศ นำหาปู่ไชยวานเนาะค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศนำหาปู่ไชยวาน เนาะค่ะถ้าโชคถ้าหมานหรือจังใดก็ติดต่อทางเบอร์โทรเพิ่นได้ที่แอดขึ้นให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะนี่ก็บรรยากาศอยู่ ในดงในป่าค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะว่าแต่ว่าได้ข่าวว่าอาจารย์ใดให้เลขแม่นให้เลขเด็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งบุกป่าฝ่าดงกะต้องมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพื่อพี่น้องป้องปายหรือว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ แอดก็บ่พลาดที่สิมาตามหาแนวทางดีๆฝากเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหาเงินยากค่ะพี่น้องค่ะก่อนลงทุนก็ใส่ความพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะว่ามักบ่ถ้ามักก็จัดจวดจัดฟาดบึ้มไปเลยค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมีการเสี่ยงสูงเนาะค่ะพี่น้องมีความเสี่ยงสูงค่ะพี่น้องก็ใส่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าทางนำเลขนำเบอร์นี่ก็สิเป็นบุญภาวาสนาเก่าเนาะค่ะบางท่านอาจสิมีบุญบ่เท่ากัน บางท่านอาจสิแอดว่าไปตัวนี้เพิ่นมักตัวนี้เพิ่นก็ไปซื้อคนละอย่างเพิ่นก็ถือจังซี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ใส่ความวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะก่อนเฮาสิลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่แน่ๆนี่เพิ่นให้เลขถือคักหลายจนได้มาลีอยู่ในดงในป่าเพิ่นเด้อค่ะนี่ค่ะทางมาก็ลำบากค่ะคือจังแอดซองให้เบิ่งหั่นล่ะค่ะพี่น้องป้องปายค่ะก็สิมีแต่ขี้ตมเอารถใหญ่มาบ่ฮอดเด้อค่ะพี่น้องเด้อต้องย่างมาเนาะค่ะพูนย่างมาแต่ไกลๆพูนพี่น้องค่ะย่างมาแต่ไกลๆเนาะค่ะเพื่อสิมาตามหาแนวทางฝากพี่น้องป้องปายเนาะค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางจากปู่ไชยวานเนาะค่ะ ค่ะก็ขอให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แอดก็ทำขึ้นมาเป็นเพื่อแนวทางค่ะ
การลงทุนมีการเสี่ยงให้วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งก่อน
การลงทุนมีการเสี่ยงเนาะค่ะ ก็ขอก็ให้พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะ
ถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน
จ้าถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะค่ะทำขึ้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
ถูกหวยรวยเงิน
ถูกหวยรวยเงินทอง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆจ้า สวัสดีค่ะ